พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ถ้าท่านทั้งหลายเป็นนักธุรกิจขายที่ดินซื้อที่ดินก็ขอให้ขายสำเร็จ นี่งานสำเร็จ นี่พร แต่ค้าขายก็ขายขายดิบขายดี รับหน้าที่การงาน ก็ขอประทานโทษพูดเมื่อถึงตอนนี้ตามพรตรงนี้ตอนสำเร็จ ก็ขอแทรกเข้าไปนิดนึง ท่านทั้งหลายอย่าเอาแต่เงินเดือนนะ เอาเงินดินด้วย อาจจะไปคิดดูเอง เดือนหนึ่งหมดเดือนหมดเดือนท่านไม่ได้เก็บหอมรอมริบอะไรไว้นะ อย่าลืมนะ อย่าเอาแต่เงินเดือนเอาเงินดินด้วย ประกอบอาชีพการงานด้วย เดี๋ยวท่านมีบุตรธิดาหลายคน จะได้ส่งเรียนเป็นด็อกเตอร์ เดือนหนึ่งก็หมดเดือนเดือนหนึ่งก็หมดเดือน แล้วก็จะเอาอะไรล่ะพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ของอาตมา ทำมาหากินอยู่ในถิ่นของไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำนาหากินอยู่ในถิ่นของไทย ชายเขาเปลือกหญิงเขาสารโบราณว่าน้ำจะต้องพึ่งเรือเสือจะต้องพึ่งป่าสาชายอัจฉริยาสาย เราก็จิตคิดดูบ้างเขาก็ใจ ต้องทำมาหากิน ในบางคนเนี่ย รับราชการด้วยขายที่ดินด้วย รับราชการด้วยเอาของเสริมสวยไปขายด้วย สองของเสริมสวยไอ้โน่นอะไรนี่ที่มันจะขายได้ขายไป ไม่เห็นมีปัญหา อาตมาแนะนำหลายคนเดี๋ยวนี้รวยเลยเดี๋ยวนี้ลาออกจากราชการแหละ ลาออกไปตั้งบริษัทแหละ เกิดรวยได้ไว นี่แล้วแต่บุญวาสนาของใคร บางคนเดือนหนึ่งหมดเดือนเดือนหนึ่งหมดเดือนไม่มีทรัพย์เก่า เอาไปสวรรค์นิพพานไม่ต้องทำงานทำการไม่ใช่ นี่แหละพรสี่ประการเนี่ยจะถึงสถิตอยู่เราก็ต้องไปลามาไหว้ อย่างนั้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง